ขอโทษทีนะมองไม่เห็นอะ
นี่เธอมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ฉันคงไม่ต้องตอบคำถามพวกที่มาอาศัยอยู่บ้านคนอื่นหรอกนะ พวกกาฝากอะ
แต่ที่นี่ไม่ใช่โรงแรมม่านรูดที่ใครจะมานอนก็ได้
คุณเดือนสวัสดีค่ะอุ๊ยไม่ใช่สิ ต่อไปนี้ต้องเรียกว่าคุณพี่เดือน ขอบคุณนะคะที่ออกมาต้อนรับกิฟถึงหน้าบ้านเลยอะค่ะ
ฉันไม่ได้ออกมาต้อนรับเธอ ฉันออกมาไล่เธอต่างหาก
ทำไมคุณพี่ใจร้ายแบบนี้ล่ะคะ อย่างนี้ น้องของน้องตองจะรู้สึกยังไงคะเนี่ย
น้องของตอง